Suciraparinibbutampi Taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāma. Dhammañca bhikkhusaṅghañca labheyyaṃ mayaṃ bhante. Tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ. Dutiyampi mayaṃ bhante suciraparinibbutampi dhammañca bhikkhusaṅghañca labheyyaṃ mayaṃ bhante. Tassa bhagavato
ตอนนี้นะครับขึ้นมาตอนนี้เลยนะครับ กรองผ้าเสร็จยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้เรายังไม่เป็นสามเณรนะครับเปลี่ยนแต่ผ้าเฉยๆนะครับ เราจะได้มาขอไตรสรณะจากหลวงพ่ออุปัชฌาย์อยู่นะครับ นั่งให้เป็นระเบียบนะครับ สำหรับผู้ปกครองนะครับที่นำว่าที่สามเณรไปถ่าย ใครคนนำเมื่อกี้
บรรยากาศบวชเณรฤดูร้อนพี่น้องญาติโยมนี่
เชิญครับ
พระอาจารย์ก็มาเป็นผู้
คนที่นำเมื่อสักครู่สองคนนะมา
เป็นพระพี่เลี้ยงพี่น้อง บวชเณรพี่เลี้ยง
นะครับ ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
วัดคำสายทอง
โดยหน่อย ครับรับทราบรอสักครู่ อีกว่าจะบอก
มาเบิดแล้ววะ บ่มีลูกนี่
รอแป๊บหนึ่งครับข้างล่างยังไม่เสร็จครับ
ลงไปวะ ไป
เช็คอะไรแล้วครับ
มาเร็วๆยังบ่เสร็จยังบ่เสร็จ ยังบ่ทันได้แล้วขึ้นไปก่อนเร็วๆ
เช็คอะไรแล้วครับเป็นล่างไป ทั้งหมดกราบพร้อมกันนะครับ
นั่งลงกราบ
กราบหลวงพ่อเป็นสุชา
กราบกราบเร็ว
กราบ
กราบลง
กราบ กราบ
ครบแล้วครบแล้วครับครบแล้วเบิดแล้ว
ลูกๆตั้งใจนะตั้งใจนะเราจะเป็นสามเณรสมบูรณ์แบบก็ตอนนี้นะ ตอนนี้นะ ตอนที่จะรับศีลนี่นะรับไตรสรณคมนี่นะตั้งใจพูด ลูกๆเอาเริ่ม
มะยัง ภันเต สรณสีลัง ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต สรณสีลัง ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต สรณสีลัง ยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะ มุสาวาทาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี
วิกาลโภชนาเวรมณี
วิกาลโภชนาเวรมณี
นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรมณี
นาจาคีตวาทิตาวิสุกทัสนาเวรมณี
ไล่สดวะ คือว่าเปิดไล่สด มาลาคันทะวิเลปนะธารณมันดนะวิภูสนทานาเวรมณี
มาลาคันธะวิเลปนะธารณะบัลลนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณี
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี
อุจจาสยนะมหาสย
ข้างใน ส่วนที่ไม่มีตะเข็บเนี่ยเอาออกข้างนอก ไม่มีใครสนใจหรอกครับก็ห่มไปเถอะนะครับเพราะว่าอยู่ข้างในไม่มีใครเห็นนะครับ ก็จะ สองข้อนี้ให้เท่ากัน อย่างนี้นะครับ สองข้อให้เท่ากันเราจะต้องดึงให้มันเท่ากัน เสร็จแล้วปุ๊บอย่างนี้ของพี่ได้เลยนะครับถ้าใครเตี้ย ก็ให้ดึงขึ้นมาจนถึงอกเลยครับจนถึงนี่เลยนะครับ ถือว่า
เบิ่งฟังฟัง
ถึงนี่ปุ๊บเสร็จแล้วก็พับ
ผลเบิ่งพวก
ครับเห็นร่องตรงนี้ไหมครับ เห็นไหมครับพับยึดเส้นนี้เป็นหลัก อันนี้คือสูงนะครับ ดึงดึงดึงครับแล้วก็ทำให้มันตึงครับเนี่ยดึงให้มันตึงๆแล้วก็ปึ๊บไปอย่างนี้ ได้ไหมครับได้แล้วนะครับเนี่ย แต่มันจะมีปัญหาคือคนที่นั่งบนเคียงมันก็จะ ใช่ไหมครับ ของพี่เหมือนกันนะครับพี่นุ่งอย่างนี้ครับถ้าพี่อย่างเงี้ย ออกนะครับ ฉะนั้นทำยังไงมันถึงจะไม่ออกง่าย มีวิธีนะครับหาคนตัวเล็กดีกว่าหนูออกมานี่ลุกขึ้นไปสิ นะครับครับมานี่ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ เนี่ยนะครับเราก็จะจัดให้มันสวยนะครับหรือเนี่ยเราก็ ดูไม่ไว้ปุ๊บมือเราก็จับนะครับเนี่ย อย่างนี้มันก็จะไม่หลุดง่ายนะครับ แล้วก็มัดประคต
อย่าเพิ่งเล่น
โอเค อย่างนี้ก็ได้นะครับดูนะครับดูนะครับสำหรับคนที่นุ่งไม่เป็นเดี๋ยวจะนุ่งไม่เป็น
เบิ่ง
เสร็จแล้วปุ๊บ ถือว่าคนอาจจะได้สูตรนี้ก็ได้นะครับเอาอย่างนี้ก่อนเพราะง่ายๆนะครับจับเท่ากันเสร็จแล้วปุ๊บ
เดี๋ยวจะได้ ห่มเองไหน
ยึดเส้นนะครับนี่เป็นหลักนะครับ ปึ๊บ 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 แล้วก็ปึ๊บนะครับ ถ้าเราตึงพอข้างหลังมันก็จะตึงแนบไปเลยนะครับเห็นไหมมันจะตึงเราจะรู้แล้วว่าผ้าเรามันแน่นแล้วแต่ถามว่ามันอยู่ไหมครับ ไม่อยู่นะครับมันก็ต้องอาศัยตัวยึด เราจึงใช้ประคตนะครับ ประคตก็สั้นซะเหลือเกินนะครับ อันนี้ประคตน่าจะเด็กป.2 ใส่นะครับประคตพี่มีไหมพี่มีนะครับแต่พี่ไม่ได้เอามานะครับแต่ก็พอได้อยู่นะครับการนุ่งประคต
ห้ามปนเปื้อนด้วย พับเก็บสวยๆ
เพิ่นเอาไว้เปลี่ยน ไว้เปลี่ยน พับไว้ ห้ามให้เสีย มันเหียแล้วบ่ได้เลย ห้ามให้เหียเด้อพับจับเจือจะเฮ็ด พับไว้ดีๆ ห้ามให้หาย หายบ่ได้เลยหายตัวบ่มีตัวเปลี่ยนเลย พับไว้ห้ามเป็นนุ่งเหรียญ เอาไว้ซัก ถ้าเปลี่ยนตัวนั้นตัวนั้นก็ซักตาก พระอาจารย์พระวันที่พลัก ช่วงเช้าพี่น้อง
ยังไม่ครบ
มื้อนี้ช่วงเช้า
80% ได้แล้ว
ให้พาลูกเณรทำวัดเช้า
เหลือกลุ่มสี่
รอลูกเณรกลุ่มสี่ นี่เป็นเช้าวันที่สอง ที่เป็นการบวช สามเณร บวชสามเณรฤดูร้อน อันนี้มื้อนี้พระอาจารย์ได้มาเป็นเช้ามื้อที่สองพี่น้องพระอาจารย์มาวันนี้ มาเก็บภาพบรรยากาศให้ พี่น้องญาติโยมดู ตอนนี้เลขาเพิ่นกำลัง ไอ้นั่น บรรยากาศช่วงเช้าเช้า ยังง่วงอยู่บ่ ฮะ ยังง่วงนอนอยู่บ่ ฮะ ไผนอนดึกอะไรเมื่อคืน ฮะ นอนดึกตอนใดเมื่อคืน เนาะ ฮะ นอนดึกอยู่เมื่อคืน
คุกเข่าขึ้น คุกเข่าขึ้น
เอาเรียกเข้ามาน้องเนียนเรียกเข้ามา
มาเข้ามา
เก้าอี้ตัวนั้นยกออกยังก็นั่งสูงในข้างหลังไม่ใช่ไหนนะ
เก้าอี้ตัวนี้ออกเร็ว
ยกออกเก้าอี้ตัวนั้นยกออก
ไปเณรรูปใดไปบิณฑบาต
ฟังก่อน
เก็บเก้าอี้ออกไปก่อน
เตรียมตัวทำวัดสวดมนต์ครับ เอานั่งคุกเข่านั่งคุกเข่า นั่งท่าเทพบุตร วันทา อภิวาท ลุกขึ้นอัญชลี วันทา อภิวาท หยิบหนังสือบูชาพระรัตนตรัยจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยคุกเข่าพนมมือขึ้น
พาลูกเณรทำวัดเช้า